ขย่ำ พึบพับพึบพับทันแล้ว ดังทุกอย่างยกเว้นแต่
ไอ้
โอ้โห กาแฟออฟฟิศเนี่ยมันเข้มข้นถึงใจจริงๆโว้ย เฮ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งทำงานมีเรื่องจะเล่าเมื่อกี้ไปเอากาแฟนะเว้ยโอ้โห
อ่ะ
เจอน้องพนักงานใหม่สดใสน่ารักเหมาะแก่การขย่ำขย่ำขย่ำ ไอ้ กาแฟเนี่ยนะจากขมๆกลายเป็นหวานหยดย้อยเลยจ้า
ก็มึงอ่ะเป็นซะแบบเนี้ย เพื่อนร่วมงานเขาถึงไม่ชอบมึงอ่ะ กูเตือนมึงหลายครั้งแล้ว
มันไม่ใช่ความสวยเว้ย แต่มันเป็นความหล่อของกู ที่ไปชนะใจสาวทั้งประเทศมากกว่า
ยัง ยัง
ยังไม่หยุดหล่อ
ยังไม่หยุดเสยผมอย่างมึงอ่ะ
โอ้ยเพื่อนก็โหจริงจังตลอดเวลา
ที่กูเตือนมึงเนี่ยกูเป็นห่วงมึงไว้ไหม
เข้าใจแต่ว่าเป็นห่วง เป็นห่วงที่กูชอบไปบัฟคนอื่นทำงานแล้วก็ชอบเอาชนะคนอื่นเนี่ย กูเข้าใจเว้ยเดี๋ยวกูจะ พยายามลดให้มันน้อยลงก็แล้วกันเพื่อน
เสร็จยังงานมึงอ่ะ ของกูใกล้เสร็จแล้วนะเว้ย
เหรอใกล้เสร็จแล้วเหรอ ของกูไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเวลาก็มีงานส่งไอ้ ทำไงวะเนี่ย
เออมึง เมื่อวานกูขับรถกลับบ้านเว้ย น่าจะตกหลุมนะ
อืม
แล้วเช้าเนี่ยจะมาทำงาน
แล้ว
ไม่รู้เสียงดังกุกกัก มาจากใต้ท้องรถมั้ง
เหรอ
กูว่ากูต้องเสียตังค์อีกแล้วแน่เลยโคตรเซ็งเลย
เอ๊ะ แต่อาการที่มึงว่าเนี่ย รถกูก็เป็นเหมือนกันนะเว้ย แต่รถของกูนะเว้ยแค่ขับบนถนนขรุขระเนี่ยก็มีเสียงดังกุกกักแล้วเว้ย
ไอเรื่องเสียงดังนะ รถกูก็มีอีกเว้ยอย่างเช่นตอนเลี้ยวหรือตอนขึ้นลูกระนาดนะ แค่เนี่ย รถกูก็มีเสียงแล้ว
รถมึงก็มีเสียงแล้ว
อ่ะฮะ
โอ้ย รถกูนะเว้ยตอนก่อนจะออกตัวหรือว่าตอนจอดเนี่ยก็มีเสียงเหมือนกันเว้ยแต่ไม่ใช่เสียงดังกุกกัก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 นะเว้ยเสียงนี่โอ้โห ตอนหักเลี้ยวเลยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ของมึงมีแค่เนี้ยนะ
ยังไม่จบแค่นั้นเว้ยเพื่อนตอนขับบนถนนขรุขระเนี่ยนะโอ้โห รถกูเนี่ยก็คุมยากขับช้าหน้าพึบพับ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 
อะไร
ขับช้าหน้าหล่อเฮ้ยไม่ใช่ขับช้าหน้าไวแล้วมึงเคยเป็นปะมึงเคยเป็นปะเวลาขับผ่านรอยต่อเนี่ยนะโอ้โห
อ่ะอะไรอีก
รถกูนะก็มีฉลับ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 
รถของมึงอ่ะไม่มีทางดังไปกว่ากูหรอกเพราะรถของกูเป็นรถมือสอง
โอ้ยรถมือสองเลยเพื่อนรถกูนะเว้ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความดังเนี่ยนะดังทุกอย่างยกเว้นแต่บีบแต่แค่ไหนก็ไม่ดังเว้ยโอ้โห
ทำไมทำไม ทำไม รถของกูนะแค่ชนหมาล้อก็จะหลุดแล้วเว้ยเสียงก็ดังด้วย
พอเลิกเถียงกันได้แล้ว ผมคือผู้เชี่ยวชาญจาก TRW อาการเมื่อกี้ที่พวกคุณเถียงกันมา เป็นปัญหาของระบบการสะเทือนของระบบช่วงล่าง อย่างเช่น หลังจากขับรถตกหลุมมาแล้ว เริ่มมีเสียงดังกุกกัก อันนี้เป็นปัญหาเสื่อมสภาพของปีกนก ลูกหมากปีกนก บูชหรือลูกหมากกันโคลง ขับช้าบนถนนขรุขระ หมุนเลี้ยวแล้วมีเสียงดังกุกกัก ขับช้าหน้าไวคุมรถยาก ปัญหานี้เกิดจากลูกหมากปีกนกเสื่อมสภาพ
อ๋อ
ขับขึ้นลูกระนาดแล้วมีเสียงดังกุกกัก หักเลี้ยวมีเสียงแหลมดัง รถเอียง ปัญหานี้เกิดจากลูกหมากกันโคลงเสื่อม เวลาออกตัวหรือกำลังจะจอด มีเสียงดังกึกกึก เวลาวิ่งทางตรงแต่พวงมาลัยเอียง ยิ่งเวลาขับผ่านรอยต่อ รถจะมีอาการแฉลบออก อาการแบบนี้เกิดจากบูชปีกนกเสื่อมสภาพ ถ้าหากมีอาการเบื้องต้นเหล่านี้ ควรรีบไปตรวจสภาพช่วงล่างของรถยนต์ให้เร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยครับ
อืม
เห็นไหมกูบอกมึงแล้ว
อะไรอะไร กูเนี่ยเป็นคนบอกมึง
มึงจะบอกได้ไงมึงมัวแต่มองผู้หญิง
ไม่สำนึกบุญคุณเลยกูเนี่ยเป็นคนบอกมึง
ไม่ กูบอกมึงกูบอกมึง
กูบอกมึงกูบอกมึง
กูบอกมึง